คุณเคยสงสัยไหม ทำไมบางคนดูเหมือนโชคดีเสมอ ในขณะที่บางคนต้องเผชิญอุปสรรคตลอด วันนี้คุณโชคดีแล้ว ผมนายชานนท์ราชจันทร์ม 6/3 4-2 เลขที่ 11 รหัส 62287 จะมาอธิบายให้ฟัง สวัสดีครับ ผมไก่ผมชอบโดดเรียนและไม่ทำการบ้านส่งจึงติดรอ แต่ผมไม่สนใจและยังดำเนินพฤติกรรมเช่นเดิม สวัสดีครับ ผมหมูผมชอบเรียนรู้ตลอดเวลาและขยันทำการบ้านเสมอ วันหนึ่งหมูกับไก่ต้องมาสอบห้องเดียวกันและทั้งสองคนก็เป็นเพื่อนกัน หลังจากสอบเสร็จหมูและไก่ก็นำคะแนนมาดูพร้อมกันและเห็นว่าคะแนนของหมูนั้นสูงจนเป็นอันดับหนึ่งและไก่ที่เป็นเพื่อนกันได้อันดับโหล่ ไก่ที่สงสัยหมูจึงถามหมูไปว่าทำไมคะแนนของเราถึงห่างกันได้ขนาดนี้หมูยิ้มและถามไก่กลับไปว่า รู้จักกมฺมุนา วตฺตตี โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมไหม
ไก่ส่ายหน้าด้วยความงงหมูจึงอธิบายว่า กมฺมุนา วตฺตตี โลโก หรือ สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม หมายถึงว่าทุกสรรพชีวิตในโลกนี้ล้วนดำเนินไปตามผลแห่งการกระทำของตนเองไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือการมอชั่วล้วนส่งผลต่อชีวิต ทั้งในปัจจุบันและอนาคตโดยไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งกรรมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การกระทำใหญ่ เช่นการฆ่าหรือการให้ทานเท่านั้นแต่หมายรวมถึงทุกสิ่งที่เราคิดพูดและทำไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดล้วนมีผลกระทบต่อชีวิตของเราทั้งสิ้น เพราะตามหลักพุทธศาสนากรรมนั้น มีลักษณะเฉพาะตัวคือทำเองได้รับเอง ไม่มีใครสามารถรับกรรมแทนกันได้และไม่มีสิ่งใด สามารถลบล้างกรรมที่ทำไว้แล้วได้นอกจากการได้รับผลของกรรมนั้นๆ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ดังนั้นชีวิตของแต่ละคนจึงเป็นผลรวมของกรรมที่สั่งสมมาในอดีต และการกระทำในปัจจุบัน ก็กำลังสร้างอนาคตของตนเองอยู่เสมอเมื่ออนกับเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในดินหากเราหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความดีก็ย่อมงอกงามเป็นต้นไม้แห่งความสุขและความเจริญแต่หากหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วผลที่ได้รับก็ย่อมเป็นทุกข์และความลำบากเปรียบเสมือนคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนขยันหมั่นเพียรย่อมมีโอกาสประสบความสำเร็จ ในชีวิต ขณะที่คนที่เกียจคร้านไม่ใส่ใจการงานก็อาจต้องเผชิญกับความยากลำบากและความล้มเหลวเพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นก่อ ทับเราล้วนมีเหตุปัจจัยรองรับไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นโดยบังเอิญดังนั้นแนวคิดเรื่องกรรม จึงเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ในชีวิตจริงและไม่ใช่แค่เรื่องของศาสนาเท่านั้นแต่ยังเป็นกฎแห่งเหตุและผลที่สามารถอธิบายได้ตามหลักวิทยาศาสตร์ด้วยเพราะในโลกนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุเมื่อมีเหตุแล้วย่อมต้องมีผลตามมาเสมอเหมือนกับกฎของนิวตันที่ว่าทุกแรงกิริยามีแรงงอปฏิกิริยาเท่ากันและตรงกันข้าม หรือแม้แต่แนวคิดเรื่องกฎแห่งดึงดูดที่ว่าเราดึงดูดสิ่งที่สอดคล้องกับพลังงานของเราเข้ามาในชีวิตซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนสะท้อนหลักกรรมที่ว่าเราจะได้รับผลตามสิ่งที่เราทำเสมอไม่ช้าก็เร็ว ดังนั้นหากเราต้องการชีวิตที่ดีมีความสุขประสบความสำเร็จเราก็ต้องเริ่มต้น จากการสร้างกรรมดีทั้งทางกายวาจาและใจตั้งแต่วันนี้เพราะอนาคตของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำในปัจจุบันและไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงมันได้นอกจากตัวเราเอง และนี่คือคลิปวิดีโอตัวอย่าง
กมฺมุนา วตฺตตี โลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เดรัจฉาน ล้วนแล้วแต่เป็นไปตามอำนาจของกรรมทั้งนั้น เราเกิดมาเป็นมนุษย์ก็เพราะกรรมพามา สัตว์เดรัจฉานทั้งหลายที่ไปเกิดในสภาพนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้า วัว ควาย หมา แมว รวมลงคือสัตว์ทุกชนิด เขาไปเกิดในสภาพเช่นนั้น ก็เพราะกรรมพาไปไม่ใช่สิ่งอื่น แม้แต่มนุษย์เราเกิดมามีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกัน มีฐานะความเป็นอยู่ต่างกัน บ้างร่ำรวย บ้างยากจน บ้างก็พออยู่ได้ ทั้งหมดนั้นก็เพราะกรรมจัดสรรให้เป็นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละบุคคลได้สร้างกรรมไว้อย่างไรนั่นเอง ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้แล้ว พึงสร้างแต่กรรมดีเถิด อย่าสร้างกรรมชั่วเลย